ห้องธรรมะใจสว่างเชียงดาว
ถ้ารอดนี่เขียนเป็นภาพขั้ว
ก็อันนี้เน้นร้านอาหารหมูเฮานี่เพิ่นทำอาหารอร่อย
เนี่ยอุ้ย ความเข้า
ท่านศรัทธาทั้งหลายบัดนี้ใกล้เวลาที่จะได้ร่วมกันใส่บาตรหรือถวายอาหารบิณฑบาตแก่บรรดาท่านพระมหาเถรานุเถระแล้วโดยมีหลวงปู่สมเกียรติชิตามาโร ประธานสงฆ์จะได้นำท่านพระเถรานุเถระเข้า ออกบิณฑบาตการบิณฑบาตก็คือเป็นกิจวัตรอันหนึ่งของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติไม่ใช่พระวินัยแต่เป็นกิจวัตรนะครับเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แข็งแรงแข็งแรงจากวัดไหนก็ได้จะจากจังหวัดไหนก็ได้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ถวายความสะดวกให้ล้นหลามนะครับ หลวงพ่อ หลวงปู่หลวงปู่ทองศักดิ์ สว่าง ขึ้นแต่ในจิตใจเป็นวิปัสสนาธุระ ทำทำธุระทำให้เดินถูกต้องวิปัสสนา หารับบิณฑบาตและหลวงปู่บัญชาว่า ทยอยทหารขึ้นทยอยภัตตาหารขึ้นน้ำหนึ่งก็คือเวลาจะบวชนี่ที่กรองน้ำขาดก็ไม่ได้นะครับอันนี้เรียกว่า นะครับได้ รับ อาหารรับบิณฑบาต
ธรรมสวัสดีคุณแม่ชีแม่ขาวทุกท่านนะคะ ในนามของ เอ่อคณะเจ้าภาพนะคะห้องธรรมะใจสว่างเชียงดาวนะคะโดยนายแพทย์ยุทธนาคุณรุ่งฟ้าอุดมวงศ์นะคะ อันนี้เป็นเจ้าภาพฝ่ายฆราวาสนะคะส่วนเจ้าภาพเอ่อส่วนประธานประธานสงฆ์ในที่นี้ก็คือหลวงปู่สมเกียรติชิตมโลนะคะเมตตาลูกหลานนะคะที่มาเป็นประธานในวันนี้นะคะ วันนี้พระคุณเจ้ามีประมาณสี่สิบกว่ารูปน่าจะถึงห้าสิบรูปนะคะเมื่อกี้ลองนับดูมนศาลานี่เกือบสี่สิบพระทำงานประมาณท่านปะเป้ามาร่วมอีกนะคะก็คงจะเยอะเยอะมากนะคะตอนนี้พระเยอะมากนะคะต้องถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีวันนี้วันกฐินสามัคคี ของวัดป่ารุกขารามเป็นวันกฐินที่ ถึงฤดูกาลกฐินวันสุดท้าย นะคะวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ต้องกราบอนุโมทนาครูบาอาจารย์ที่เมตตามาวัดบนป่าบนดอยอย่างนี้อย่างมากมายนะคะแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตามาช่วยกันเป็นเจ้าภาพในวันนี้เป็นกฐินสามัคคีทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะคะอ่าแล้วก็ ระหว่างในการที่ถวายภัตตาหารเนี่ยต้องขอบคุณคนที่ทำกับข้าวคนที่คนที่เป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารต่างๆนะคะ มีหลาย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 ท่านร่วมบุญมานะคะอย่างคณะห้องธรรมะใจสว่างเชียงดาวซึ่งเจ้าภาพเยอะมากนะคะ อ่าก็ เขาจะร่วมกันเป็นเมนูเนาะที่กองทัพธรรม กองทัพจิตอาสาจากเชียงดาวมากันทั้งหมดเลยนะคะทั้งพระคุณเจ้าด้วยนะคะพระคุณเจ้านี่จากวัดถ้ำปากปากเปียงนี่นำโดยหลวงพ่อสุพจน์หลวงเจ้าอาวาสนะนำคณะสงฆ์มาสี่รูปนะคะ แล้วก็ ทาง คือทางวัดต่างๆที่ได้ไปช่วยงานท่านนะเนาะท่านก็เมตตามาร่วมมาช่วยงานอย่างเช่น วัดถ้ำผาจงด้วยนะคะอันนี้พูดในนามของคุณแบบก่อนนะคะวัดถ้ำผาจงก็ท่านก็เมตตามาสามรูปเมื่อวานนี้ถ่ายภาพทางอากาศ เมตตาถ่ายภาพทางอากาศให้ด้วยนะคะท่านก็มากันตั้งแต่บ่ายเมื่อวานมาช่วยกันทำงานนะคะก็ได้ช่วยกันหลายประการพลตรีหญิงเป็นแพทย์นะคะ ค่ะเป็นแพทย์ท่านก็จะร่วมต่อยอดร่วมได้ในตอนนี้เลยนะคะ ค่ะพลตรีหญิงวรรณาวงเมฆและคณะญาติธรรมหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะคะสาธุใครจะมาต่อยอดระหว่างนี้ได้เลยนะคะช่วงช่วงประกาศอนุโมทนาควรร่วมอนุโมทนา ในบุญเป็นบุญกิริยาวัตถุสิบนะคะเราร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ กระเจี๊ยบต่างๆนะคะมาด้วยนะคะส่วนภัตตาหารก็จะพูดชื่อภัตตาหารไปด้วยเนาะ อ่าชื่อโรงทานขอโทษนะชื่อโรงทานแล้วที่สำคัญนะคะมามาขบวนนะคะในนั้นมี ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอร่อยมากคุณแบบได้กินข้าวเย็นเมื่อวานนี้ตรงนั้นนะคะอร่อยเขาบอกว่าวันนี้อร่อยกว่าเมื่อวานอีกนะโอ้สาธุเราอนุโมทนาบุญร่วมกันนะสาธุสาธุสาธุ
ร้านก๋วยเตี๋ยวจากที่ไหนครับ
วัดป่าอาจารย์มั่นครับ
วัดป่าอาจารย์มั่นนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ครับ
ข้างในเป็นชุดแฮปปี้มิวโอ้ไม่ใช่ หลายอย่างนะคะ ทีนี้มันมีน้ำ มีผ้าด้วยนะคะผ้าสัตว์จัดเซ็ตให้แล้ว เอาไปที่ นี่ อันนี้ก็เป็นหมอเป็นพลตรีหญิง ลืมชื่อ วันนาวง โอวันนาวงเมฆ อันนี้ก็เป็นแพทย์หญิง โรงพยาบาลสันปะตอง
อ๋อ ปล่อยแม่สอด อาจารย์เด่น
ผักสดมาหยิบได้เลยนะคะ
แม่สอดเนอร์นี่นะ ก็พอเปิ้ล
เดี๋ยวไปถุงนะ
พอเปิ้ลเต็กฮื้อนะ
วันนี้แจกอะไรครับ
เจ็ดผักสดค่ะ
ผักสดเนาะ จากที่ไหนครับ
ดอยมูเซอร์ค่ะวัดป่าส้มปล่อยค่ะ
ครับวันนี้ใจดีใจดีนะฮะเอาผักมาแจกในงานด้วยนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ยำใบเมี่ยงเจ้า
ครับ
หากินยากนะคะมันนานๆจะได้กินทีเพราะว่าเปิ้นเอายอดใบชานะคะเจ้า มายำใส่ปลากระป๋อง
นะครับอันนี้ก็
เจ้า
เมนูแม่ทุมนะฮะ
เมนูวันวัด วัดอะไรอย่าง วัดอะไรอย่างเอาเมนูเอาเมนู
อ่าครับผม วันนี้แม่กินข้าวกับหยัง น้ำพริก ลำดีเนาะแม่เนาะ บุญก็ได้ไส้ก็เต็มเนาะ สวัสดีครับคุณแม่
ขอนางแบบด้วยหน่อย
วันนี้รับเมนูอะไรครับ
วันนี้รับทุกเมนูอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเนาะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอให้เจริญเจริญสุขรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้สาธุสาธุครับ กาแฟสดเด็กวัดป่าแม่แตง
อร่อยมากกาแฟ เมื่อวานชิมแล้วกาแฟก็อร่อย มันมันทั้งหมดห้าหกคนนั่งอยู่เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้ ถ้างั้นก็ อ่ะ ชื่อกองเกินแต่ว่ากองอ่ะ
หมดทุกอย่างเลยเนาะวันนี้เนาะ ขายดีนะวันนี้
มาครับอานะครับ มาครับอานะครับ
นะครับ อันนี้
ตามวัดป่าอาจารย์มันนะคะ
อ๋อ แซ่บๆเลยนะครับเจ้านี้ แซ่บทุกเมนูนะฮะ
แซ่บทุกเมนูค่ะ
ไข่ปูปลาร้ามีหมดนะครับ
ไปก้นบาทปูแล้ว
แล้ว
น้ำเต้าหู้อันนี้จากที่ไหนครับ
จาก บ้านห่างตามเนี่ยเจ้า
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ไม่ถูกมาขนมจีบครับ
เจ้าแม่ทุมจะมาเอาขิงแล้วไปได้ขิงแม่ทุมก็จะเอาขนมจีบ
เอาขนมจีบเนาะ
ขนมจีบ
สุดยอดครับอันนี้สุดยอดครับ
ต้นไม้ก็ปีกันนะ
ครับ
ที่ที่นี่กำลังมาครั้งแรกครับสำหรับวัดนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่วัดอื่นสายวัดป่าได้ไปหมดครับ ก็จะมีวัดเปิ้ลครับแต่วันนี้ไม่ได้เอามาวัดเปิ้ลมันต้องใช้ไฟ
กินกินขนมจีบเนี่ยมันจะได้ ก็จีบเอา
ครับ อันนี้อะไรครับ
นี่ข้าวก้นบาทหลวงปู่สมเกียรติครับสามหลวงปู่หลวงปู่สว่างครับ หลวงปู่สมเกียรติแล้วก็หลวงปู่ที่เทศเมื่อคืนนะ
ครับ
หลวงปู่ สุชาติ
เอาถ้วยมาตักเลยก็ได้
ครับ
อันนี้จะเอาไปที่ไหนครับ
ก็เอามาแจกให้ญาติโยมครับมันเป็นข้าวก้นบาทเป็นทิพย์ครับของทิพย์ของมงคลนะครับ
ครับ
ของมงคลนะครับ
สาธุสาธุ
กินให้เป็นมงคลนะครับผม
สาธุสาธุครับ
ปัญญาดีเหมือนกับหลวงปู่ครับ
หายโรคหายภัย
หายโรค
สาธุสาธุครับ
ยืนหมื่นปีครับปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรม
ถ้าเป็นพระบาทตกหล่นจะได้เป็นสองล้าน
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นผ้าป่า นี่นะครับ ที่เจ้าภาพ จะได้รู้จำนวนว่ายอดเท่าไรอย่างไรนะครับเพื่อให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนากัน
รับพระสงฆ์กุฏิรับพระเถระนี่มันต้องหลังใหญ่ที่อยู่ได้เยอะๆแปลนนี้ต้องเอาแปลนใหม่แปลนที่นางแหววส่งให้เรา
ไม่รู้
เอา
ครับ
ต่อยอดหรือยังเพื่อนจะได้สายแล้วเนี่ย
กำลังนั่งอยู่หลวงพ่อ จากกรุงเทพคุณแม่ที่ไหนนะครับ อ๋อพลตรีหญิงวรรณาวงศ์เมฆ ต่อยอดอีก สามพันห้าร้อย บาทสาธุดังๆท่านศรัทธาสาธุชนครับ นี่นะครับ เมตตาธรรมของหลวงปู่มอบหมายให้ไวยาวัจกรมอบให้อีกหนึ่งแสนบาทสาธุดังๆ ท่านนายอำเภอร่วมอนุโมทนาต่อยอดอีก หนึ่งพัน บาทนะครับสาธุด้วยกันนะครับ
ส่วนส่วนที่เหลือสองล้านเนี่ยหลวงพ่อปิดให้เลย
หลวงพ่อปิดท่านสาธุชนทั้งหลายสาธุสามครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุครับทานฝ่ายฆราวาสในวันนี้ท่านนายอำเภอมีชื่อว่าวุฒิกรคำมานะครับ
วันนี้
คำมานี่ สงบจะพบกับบุญ ถ้าปล่อยใจว่าวุ่นให้บุญมันก็จะหนีไป บัดนี้ท่านนายอำเภอ เวียงป่าเป้านะครับท่านวุฒิกรคำมาได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับ ครับ สามีภรรยาคู่นี้ ได้เป็นสะพานบุญนั้นยิ่งใหญ่ไม่ใช่เฉพาะวัดนี้ สร้างบุญสร้างกุศล สร้างสาธารณประโยชน์ช่วยสงเคราะห์ผู้ ได้รับความทุกข์ มากมายกายกองภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มังมะยังพันเต สะปริวารัง กะทินาจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปริวารัง กะทินาจิวราทุสัง ปฏิคันหาแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งบริวาร อันประกอบไปด้วย ถนนภายในวัด เวชกุฎีคือห้องน้ำพร้อมทั้งบริวารทั้งปวง แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐินทาน พร้อมทั้งบริวารดังกล่าว ครั้นรับแล้ว ขอจงกราน ซึ่งกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ท่านที่ถือผ้าขาวเรียนเชิญทนายครับท่านอำเภอ
ปันโภชนัง โยวัตถะ ยาวัตถะจีวรังโยจตถะจีวะรูปาโสในสังภาวิสติ
จิตสังวรสา อิมังสปะริวสาธุพันเตสังโฆ อิมังกตินารุหติ ตัสมากังอิดานิยติดุติเยนะกัมเมนะอกุเปนะทานาระเหนะอายสมโต จิตสังวรัง
โสทุนหัสสะ ยาสนะคมติโสภาสยะ อินนังอิดังสังเคนะกตินาดุสังอายสมโตจิตสังวรสากตินัง
หาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะธามณิโชติละโส ยะถา โยจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ติลักขินังเย ตถาอนุโมทันติเวยาวัจังกโรติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภายิโน นินันเต รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตสา โลกาโลกาภยาเวลาโสกาสัพภาเวนะสัตตาโสติ ภาวันตุเต ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโห อิทยาสุชยมังคะเลอปลาทิตปันลังเกสีเสปตวิโมกขเลจักกัมมังปะทะทินังปะทะทินังมโนกัมมังปะริเท ปะทะทิเน
ขอโทษวันนี้ยังฉุกละหกหน่อยเนาะค่ะ เอาผ้าไตรไปถวายหลวงปู่ด้วยนะคะพอดีตัดตัดผ้าไตรป่าน ยู เอส มาถวายหลวงปู่หลวงปู่รีบไป อาครูบาอาจารย์เชิญ
เอ่อจริงจริงครับเราออกมาทางนี้ครับ แม่แม่แม่ครับเรามาทางนี้ครับแม่อันอันมันจะติดกันโยมกันครับเราออกมาทางนี้ออกมาทางนี้อ่าขยมวัดขยมวัด แล้วไปรับที่กองอำนวยการครับ กองอำนวยการของแต่ละพกก็ได้บ้านของใจ นะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับท่านที่ได้นำองค์กฐิน ครับพ่อเมืองเวียงป่าเป้านะครับได้ มาร่วมอนุโมทนาดีอกดีใจครับคนภาคประชาชนนะครับมาร่วมแม้แต่จะมาไก่น้อยไก่เดินใกล้
นะคะเดี๋ยวเราจะไปแจกผ้าห่มกับของอีกสองร้อยชุดเดี๋ยวพวกเราไป รับกับนายอำเภอนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแจกตรงเจ้าภาพนี่ลำบากมากนะคะ พอดูแลเนรด้วยท่านสอนหนังสือละอ่อนตัว อย่างเนิ่มรับของที่ระลึกค่ะท่านนายอำเภอแจกอำเภอวางให้ชีรับได้ไหมได้กันได้อยู่เนาะ พอดีก็ต้องวางพอดีเพื่อไม่ให้แล้วก็ เอาไปแล้วกัน ของหลวงปู่สวัสดิ์ถวายเมื่อคืนแล้วค่ะ อย่างนี้ก็มีเจลผ้าแมสหนึ่งกล่องมันอ่าพันชิ้นเนาะแล้วก็ อ่าเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์พร้อมกระบอกสเปรย์อัตโนมัติ เอาเอาไปให้นายอำเภอได้ออกศูนย์หน่วยออกศูนย์อะไรแล้วแต่ แล้วแต่ทางอำเภอจะจัดการแล้วก็ชุดสังฆทานที่ให้นายอำเภอไปใช้หนึ่งชุด เผื่อไม่ได้เนี่ยมันเป็นที่ระลึกนะนี่หลวงพ่อวิชัยเขมิโยเมตตาเอาให้วัดนี้
ครับ
เอามือถือพี่ได้ได้ก่อน
หมอครับแอลกอฮอล์คิดเป็นกุศล
เออ
เนาะในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเวียงป่าเป้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตบ้านหนองเขียวบ้านห้วยโต้งซึ่งอยู่ในเขตบริวารของวัดรุกขารามที่แห่งนี้ ต้องกราบขอบพระคุณผู้มีจิตใจอันเป็นกุศลโดยเฉพาะยิ่งคุณหมอรุ่งฟ้าอุดมวงศ์และคณะทีมงานทั้งหมดนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินนะครับที่วัดแห่งนี้และได้นำของมามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์นะครับแล้วก็คลายความหนาวให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในนามของอำเภอเวียงป่าเป้าต้องขอกราบขอบพระคุณในบุญกุศลนะครับแล้วก็ขอบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำในวันนี้นะครับส่งให้ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อ่า ค่ะในนามห้องธรรมะใจสว่างเชียงดาวโดยคุณรุ่งฟ้าอุดมวงศ์ก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ท่านนายอำเภอนะคะ
ครับ
วุฒิกรคำมาเนี่ยค่ะท่านเมตตามางานนะคะพอดีว่างานหลวงปู่ท่านรีบไปเลยมาเลยเลยรีบไปหน่อยนะคะตอนนี้กี่โมง
สิบโมงแล้วครับ
สิบโมงก็งานก็เสร็จสิ้นด้วยดีแล้วก็แจกผ้าห่มเรียบร้อยนะคะก็แจกไปแล้วนะคะแล้วก็แจกของข้างบนอีกคือถวายไทยธรรมพระสงฆ์ รู้สึกว่าจะห้าสิบกว่ารูปนะคะ ถือว่าเยอะมากนะคะพระสงฆ์มากันเยอะมาก
ครับครับ
ได้ได้ถวายสังฆทานมหาสังฆทานด้วยทั้งที่เป็นงานกฐินก็ได้มีงานเป็นกฐินสามัคคีซึ่งเป็นมหา สังฆทานด้วยได้ทำบุญใหญ่มากได้ถวายวัตถุไทยธรรมเยอะมากด้วยถวายภัตตาหารอย่างมากมายและทำโรงทานอย่างมากมายเพื่อ ให้ประกาศเป็นว่าพื้นที่พื้นที่นี้เป็น ศาสนสถานแห่งหนึ่งนะคะที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ชาวบ้านแถวนี้ได้พักกายและพักใจกันนะคะแล้วก็นายท่านนายอำเภอก็สนับสนุน ที่จะมาแทบทุกวัดไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนท่านนายอำเภอไปหมดนะคะแต่นี่ก็เป็น การจำรองพระพุทธศาสนาให้ครบ อายุ ห้าพัน ปีด้วยนะคะ คือว่านี่เป็นบริบทแวดล้อม แต่เจตนาก็คือรักษาและพนุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ ครบ ห้าพัน ปี ถวายพระพุทธองค์ ถวายพระพุทธเจ้า นะคะ ให้ของเรานะคะ ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านที่ร่วมบุญมาทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเสียสละปัจจัย เจ้าภาพเสียสละแรงกายนะคะ โรงทานจิตอาสาทุกแผนกทุกอย่าง หน่วยงานทุกท่าน และหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่นี่และหมู่บ้านข้างนอกมารวมกันหลายหมู่บ้านมาก และทำบุญทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ทำบุญออนไลน์มาทั้งหมด ตอนนี้ยอดกฐินทั้งหมดนะคะ สองล้านบาทนะคะ ต้องขออนุโมทนาสาธุ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแหวว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ที่เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
นะครับ ในการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ให้การสงเคราะห์พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับ เดี๋ยวนะคุณหมอนะ
ค่ะได้ละ สาธุ สาธุเลย สาธุแม่ สาธุ สาธุแม่มีความสุขเนาะ สาธุ แม่ แม่ไม่ยอมปล่อยสตางค์เลยค่ะ
สิเอาเงินให้เพิ่น
มือเหนียวมาก มือกาวมากนะคะ ขอโทษ แต่ใบพัน ใบใบเล็ก ใบซาวเอาขวางไว้เลยว่ะเออใจน่ะ
ใบพันร้อยใบพันเนี่ยเอาไว้ตั้งหากนะ ใช่ล่ะ เออไปสาธุเดี๋ยวบุญได้หลายเด้อมาซอยกันน่ะ
วันนี้คุณแม่รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
มีความปิติยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกแต่ประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุสาธุ สาธุ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เต็มที่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปงานบุญที่ไหนกันต่อครับ
กลับเมืองพร้าวเลยครับวัดป่าพระอาจารย์มั่นครับ
กับ ครับผมไปเจอกันงานหน้าเนาะ
ครับครับสาธุคร
ครับผมโอัเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ
บครับ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ